สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตผักต่างๆที่อยู่ในสวนของก้อยกันนะคะ มาดูว่าเขามีความโตขึ้นขนาดไหนกันบ้างแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตาม แล้วกดกระดิ่งสีเทาเพื่อดูคลิปใหม่ทุกวันนะคะ
ของต้นผักสลัดนะคะที่ก้อยปลูกไว้ก็จะเห็นว่ามันเริ่มที่จะ เป็นต้นสูงนะคะ เพราะว่าก้อยไม่ได้รดน้ำดูแลนะคะ มันก็จะแคะแกนนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่ขมค่ะ ผักสลัดนะคะ ถ้าอยากที่ให้ต้นมันใหญ่แล้วก็หวานกรอบนะคะ ควรจะต้องรดน้ำอย่างน้อยวันละสามครั้งค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ทำสแลนนะคะ ปกคลุมให้มีแดดนะคะ น้อยกว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเต็มวันแล้วมันก็จะเป็นผักที่แก่แดดค่ะ จะไม่ค่อยอร่อยแล้วค่ะ อันนี้ก้อยก็เด็ดไปกินช่วงเดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่เด็ดเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดสมมติว่าก้อยถ่ายวิดีโอแล้วก้อยจะดูก่อนค่ะ ว่าวิดีโอเป็นไงบ้าง ถ้าวิดีโอมันสั่นนะคะ ภาพไม่สวยก้อยก็จะไม่ได้ลงนะคะ ก็จะไม่ได้เอาลงทุก วิดีโอทุกคลิปนะคะ เพราะว่าก้อยจะต้องดูคุณภาพของของวิดีโอที่ที่ถ่ายด้วยค่ะ บางครั้งก้อยก็ถ่ายด้วยมือมันก็จะไม่ได้ความสวยนะคะ มันก็จะสั่นนะคะ แต่ถ้าถ่ายด้วยเป็น ขาตั้งกล้องนะคะ มันก็จะ สวยกว่านะคะ เพราะว่าบางครั้งก้อยก็ต้องรีบออกมานะคะ ตอนที่ลูกชายนอนหลับอะค่ะ ก็ไม่ได้เอาอะไรมาก็ต้องรีบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาให้อัปเดตผักสลัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ผักสลัดก้อยมีดอกค่ะ อันนี้คือก้อยปล่อยทิ้งไว้นะคะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ให้เขาตายอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลอะไรพิเศษค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก้อยก็เริ่มตอนที่ก้อยถอนกินนะคะ ถอนเอาไปกินแล้วกระถางนี้มันก็ว่างนะคะ ก้อยก็เลยเอาพวก เอาพวกผักชีนะคะ ผักชีไทยอะค่ะ ผักชีมาหว่านไว้นะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ ผักชี ผักชีของก้อย ก้อยปลูกเป็นผักชีแทนนะคะ ปลูกผักคนละชนิดกันค่ะ จะไม่ปลูกผักซ้ำกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นโรคนะคะ ดินมันจะมีโรคนะคะ ก็เลยก้อยปลูกเป็นผักชนิดอื่นเอาเลยเปลี่ยนเป็นผักชีค่ะ ผักชี เยอะเลยค่ะ ผักชี เนี่ยค่ะผักชีทั้งนั้นเลยนะคะ แซมกับผักสลัด ค่ะ วันนี้ก็ก็พามาดูนะคะ มีเพื่อนๆอยากดูต้นสลัดของก้อยนะคะ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ไม่เยอะแล้ว ผักตำลึงนะคะ ที่ก้อยได้ทำการปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็แตกขึ้นมาเลื้อยขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ตำลึงที่ก้อยได้เอาเถาเถาวัลย์ของตำลึงนะคะ มาปักชำนะคะ ตอนนี้ก็มีต้นสูงแล้วค่ะ ดูเถาที่แตกใหม่ขึ้นมายาวมาก แล้วก็ใบมันใบเขียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ ถ้าก้อยมีเวลาเดี๋ยวก้อยจะทำค้างให้เขาค่ะ ทำค้างให้ตำลึงเลื้อยขึ้นค้างนะคะ ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นตำลึงนะคะ ตำลึง ยอดยาวยอดอวบยอดอ้วนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตำลึงปักชำเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยอดที่แตกออกมามันจะเป็นยอดที่ใหญ่และอ้วนนะคะ เป็นยอดที่มีคุณภาพนะคะ ขายก็ได้กินก็ได้ค่ะเนี่ย แต่ถ้าปลูกจากเมล็ดนะคะเนี่ยค่ะ ข้างๆกันก้อยปลูกจากเมล็ดนะคะเนี่ย เถามันจะเล็กกว่านะคะ แต่มันจะมีรากแก้วค่ะ รากแก้วมันจะทำให้ต้นมันแข็งแรงนะคะ แต่ว่าวิธีที่ก้อยแนะนำนะคะสำหรับการปลูกตำลึงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่มีเถาของตำลึงเนี่ย ปักชำตำลึงจะได้กินเร็วกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วยค่ะ ถ้าไม่มีก็ปลูกจากเมล็ดนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป เนี่ยค่ะ ใบมันใบเขียวเลื่อมเลยค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็น แตงกวานะคะ แตงกวาเป็นแตงร้านค่ะ นี่ค่ะ พอดีว่าแดดมันแรงนะช่วงนี้ แดดมันแรงมากก็ยังแสบเลยค่ะ เนี่ยต้นเขาก็เลยเหี่ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวประมาณสักตอนช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะคะ ข้างๆกันต้นนี้ก็เป็นมะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วงก้อยไปซื้อ ซื้อต้นนะคะ ต้นมะเขือสำเร็จที่ร้านขายต้นไม้ค่ะ เมื่อวานไปเจอมาพอดีนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเพาะด้วยค่ะ เราก็เอามาแล้วก็มาปลูกนะคะ แล้วก็เลี้ยงไปมันก็จะโตนะคะ เนี่ย แล้วก็เราจะได้กินนะคะ ก้อยเพิ่งจะปลูกนะคะ เอามาเมื่อวาน ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แข็งแรงดี แตงกวานะคะ แตงกวา ถั่วพูค่ะ ถั่วพูก้อยเริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะ จากแต่ตอนแรกมันโดนหมา หมาเหยียบนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มที่จะฟื้นคืนชีพแล้วค่ะ ถั่วพูค่ะ ก้อยเอาดินมาใส่ไว้ด้วยค่ะ กันไม่ให้แบบว่ารากเขาที่บอบช้ำมันนะคะ ไม่ให้รากเขาแบบว่าร้อนโดนแดด เพราะว่าโดนเหยียบนะ รากมันก็ช้ำ ต้นมันก็โคลนเคลงอะค่ะ ก้อยก็เลยเอาดินมาปิดไว้ให้เขา ให้ความ ให้ความเย็นกับเขาอะค่ะ จะได้ติดเร็วขึ้น นี่ค่ะ แตงกวาก็เริ่มเลื้อยแล้วค่ะ แตงกวา แตงล้าน ถั่วพูแตงล้านอยู่ด้วยกันเลยค่ะ พอมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นต้นอัญชันค่ะ อัญชันสีม่วง อัญชันซ้อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็ปิดป้องกันหมานะคะ ทำรั้วไว้ปิดหมาไม่ให้ผ่านเข้าออกเลยค่ะ ตอนนี้ แต่หมาก็ยังแอบเข้ามาได้นะคะ ตัวเล็กๆอะค่ะ ค่ะ บริเวณนี้ก้อยปลูกเป็นกุยช่ายนะคะ ต้นกุยช่ายปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าก้อยเอาผักออกนะคะ เป็นผักพวก คะน้า แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ เอาออกเลยนะคะ แล้วก็พรวนดินตากดินใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก้อยลงเป็นผักอย่างแรกคือกุยช่ายค่ะ กุยช่ายอันนี้ก้อยเอามาจากโคนต้นของมะละกอนะคะ พอดีมันอยู่ร่มเกินไป มันก็เลยจะไม่ไม่แตกพุ่มนะคะก้อยก็เลยเอามาปลูกใหม่ในบริเวณนี้ค่ะ เป็นแปลงนะคะ แปลงนี้จะปลูกเป็นกุยช่ายค่ะ ส่วนด้านบนนี้ก็คือต้นของ อ่าอะไรนะ ดอกชมจันทร์ค่ะ ชมจันทร์ก้อยเริ่มเลื้อยนะคะ เริ่มมีดอกแล้วค่ะ ก้อยเด็ดยอดนะคะ มันก็เลยต้นไม่สูงนะคะ ต้นเตี้ยๆ มันแตกพุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ มันกำลังโตค่ะ กำลังโตขึ้นไปนะคะ บางต้นก็ไม่โตมาก หยุดชะงักนะคะ เพราะว่าโดนหมาเหยียบนะคะ หมาเหยียบครั้งนั้นที่มากัดกันในแปลงอะค่ะ ต้นชมจันทร์ได้รับความเสียหายมากที่สุดนะคะ บริเวณนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ก้อยกำลังเตรียมคะน้าค่ะ นี่ค่ะ คะน้า ให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใบจริงนะคะ มีแค่ใบเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวรอให้มีใบจริงสัก สองถึงสาม ใบแล้วเดี๋ยวก็จะ กระจายไปปลูกนะคะ บริเวณที่ยังไม่เคยปลูกคะน้า พริกของก้อยก็เริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ พริกจินดาปลูกจากเมล็ดค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงเลยเพราะว่าก้อยเอาไว้ กับแตงกวาครั้งที่แล้วค่ะ มันก็เลยเลื้อยหาแสงนะคะ แย่งกัน แย่งแสงกัน ถ้าปลูกเดียวๆอะค่ะ มันจะต้นมันจะไม่สูงขนาดนี้นะคะ อันนี้รู้สึกว่าสูงเกินไป เนี่ยค่ะ ถ้าปลูกเดียวๆต้นมันจะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็พริกจินดาเหมือนกันนะคะ อันนี้ปลูกต้นแรกนะคะ ต้นนี้แก่แล้ว ในป่าของ ไอ้ว่านหางจระเข้ก็มีต้นพริกนะคะ ก็ยังไม่ได้แยกออกมา พอดีก้อยหว่านทิ้งไว้ในป่านั้นนะคะ มันก็เลยขึ้นมานะคะ แต่ยังไม่ได้ตกแต่งดูแลค่ะ มันมี โดนหมาเหยียบค่ะ ต้นผักชีฝรั่งของก้อย ยังไม่ได้ตัดดอกออกนะคะ ยังไม่มีเวลา เนี่ย โหระพาก็มี โหระพา โหระพาก็มี ก้อยไม่ได้ฉีดยานะคะ มันก็จะเลยมีใบหยิกใบงอนะคะ ยังไม่ได้ดูแลอะไรมากเลย ค่ะ ตอนนี้ก้อยก็เพาะไหลสตรอเบอรี่ให้เพื่อนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มันยังรากยังไม่ออกนะคะ เนี่ย ถ้ามีรากออกที่ก้นนี่คือใช้ได้ ตอนนี้ต้นสวยแล้วค่ะ แต่ว่ารากยังไม่แทงออกมาเลยค่ะ อันนี้ยังส่งไม่ได้นะคะ ต้องรอให้มันมีรากเยอะกว่านี้ค่ะ ไหลสตรอเบอรี่ พันอีลุงตุงนางหมดแล้วค่ะเนี่ย ค่ะหอมแบ่งที่ก้อยได้แขวนไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ใบก็ยังไม่ใช่น้ำตาลทั้งหมดนะคะ เนี่ย แต่สังเกตว่าหัวมันจะเริ่มอ้วนนะคะ หัวมันจะ หัวมันจะเริ่มใหญ่เริ่มอ้วนค่ะ เนี่ย เพราะว่า ไอ้เขียวๆมันก็ดึงสารอาหารมาไว้ที่หัวนะคะ เดี๋ยวก็จะรอให้มันเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ถึงจะปลูกนะคะ แขวนไว้ตรงนี้ก่อน